สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก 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 ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ จันทร์ที่เก้าถึงอาทิตย์ที่สิบห้าพฤษภาคม ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนูแบบนี้ว่า ดาวนะครับทั้งหมดสี่ดวงยังคงตีโกนร่วมธาตุไฟกับชาวลัคนาราศีธนู และหนึ่งในนั้นก็คือดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนสุภะซึ่งให้ผลดีเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จัก สัปดาห์หน้านี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีธนูจะมีความสำเร็จโดยเฉพาะจากเรื่องของชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ชื่อเสียงเกี่ยวกับเอ่อ ตัวของคุณเองอ่ะมีคนนิยมชมชอบในตัวของคุณเองชื่อเสียงตรงนี้อาจจะมาจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้ไม่ใช่อาจจะหรอกครับคือจะมาจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่แหละเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะเองก็ไปครองอยู่กับดาวพุธและดาวมฤตยูซึ่งมันก็เกี่ยวข้องการสื่อสารหรือโซเชียลมีเดียทั้งสิ้น นะ ชื่อเสียงจะปังทีเดียวปังนะครับปังสำหรับชาวลัคนาราศีธนู นะครับแล้วก็ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนของคุณก็ยังคงครองอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตราธิบดีไปได้โยกเกณฑ์พิเศษตามหลักของโหราศาสตร์พระไตรฮินดูที่เขาเรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยคเป็นโยกเกณฑ์ชั้นสูงให้ผลในแง่ของความสำเร็จความมั่นคงในชะตาชีวิตและดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนที่สี่นั้นยังได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์อีกด้วยไปอยู่กับดาวศุกร์ความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเพราะทั้งดาวศุกร์และดาวพฤหัสต่างก็อยู่ในเรือนพันธุหมายถึงครอบครัวญาติพี่น้องยวดยานพาหนะ ดวงมีโอกาสจะได้ของใหม่ๆหรือของที่ถูกใจอาจจะหมายถึงยวดยานพาหนะหรือสิ่งของที่มีค่าก็ได้แล้วพุธกับเอ่อแล้วพฤหัสกับศุกร์ตรงนี้ ก็เล็งไปยังเรือนการงานด้วยทำให้การงานประสบความสำเร็จดีอย่างมากทีเดียวนะครับ การเงินการทองของชาวลัคนาราศีธนูนั้นถือว่ายังอยู่ในช่วงจังหวะที่ดีต่อเนื่อง วันจันทร์เป็นวันที่หงุดหงิดจุกจิกแล้วก็อารมณ์ไม่ค่อยดีนักนะครับงดติดต่อประสานงานใดๆที่ คุณดูแล้วมันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องให้ปลีกตัวออกมาเลยคุย สองสาม ประโยคก็รู้แล้วว่าคุยต่อไม่ work ก็พยายามให้ fade ออกมาเลยนะครับในวันจันทร์ วันอังคารเป็นวันที่คุณจะ happy ขึ้นนะครับอังคารพุธเป็นวันที่จะโชคดีในเรื่องการเงินและความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ happy ด้วย น่าจะมีอะไรที่ทำให้คุณมีความรู้สึกสบายอกสบายใจนะครับในวันอังคารและวันพุธ วันพฤหัสเป็นวันที่จะเครียดในเรื่องของงานหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบอยู่สักพอประมาณนึงแหละ นะมีเรื่องจุกจิกเรื่อง ต้องแก้ไขปัญหาอยู่บ้างแต่ก็ถือว่าคุณก็ทำให้มันผ่านไปได้อย่างดีแล้วก็วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์สามวันนี้เป็นสามวันที่จะมีโชคดีมากในเรื่องของการเงินย้ำว่าโชคดีมาก น่าจะมีการดีลหรือการติดต่ออะไรที่ ดีๆเข้ามาในวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์มีโอกาสจะได้เงินหรือจะมีโชคดี ในเรื่องการเงินแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกกับชาวลัคนาราศีธนูว่าดาวศุกร์นะครับก็เป็นดาวตัวแทนของความรักไปอยู่ในเรือนที่เรียกว่าเป็นมหาอุดนะ คุณจะมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น แล้วก็ไปอยู่กับดาวพฤหัสนะครับก็เป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งคู่คนโสดที่เป็นชาวธนูน่าจะมีอะไรทำให้คุณมีความรู้สึกเบิกเบิกบานใจช่ำชื่นใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักอยู่ไม่น้อยทีเดียวคนที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วคุณและคนรักต่างก็จะ มีแต่สิ่งดีๆให้ซึ่งกันและกันมีความแฮปปี้อย่างมากนะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดถามผมทั้งหมดผมเน้นเรื่องการเงินนะเพราะว่าดาวการเงินกับชื่อเสียงดีมากเลยดาวเสาร์เองก็ไปอยู่ในเรือนที่เป็นเกษตราธิบดีฉะนั้นการเงินของคุณนั้นถือว่าสถานภาพการเงินมั่นคงมากจะมีเงินเข้ามาตลอดทั้งสัปดาห์โชคดีครับชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล